เปิดคลิป take 1 action
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Helen Panita นะคะ ได้ไหมเนี่ย
อยาก
ฮัลโหล Helen Panita เองนะคะ มาต่อขนตาด้วยตัวเองค่ะ เนื่องด้วย ไม่เนื่องด้วย ฮัลโหล Helen Panita เองนะคะ จะมาพาทุกๆคนไป ไม่ได้ เอาใหม่
คลิป take เท่าไหร่แล้วไม่รู้ action
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ให้พูดจบก่อน
ให้พูดจบก่อน
take 5 action
วันนี้เฮเลนจะพาไป
ไม่ได้พาไปไหน
ไหน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Helen Panita เองนะคะ วันนี้เฮเลนจะมาลองต่อขนตาด้วยตัวเองให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ เผื่อคนที่บ้านเนี่ยสนใจนะคะ ด้วยงบที่ราคาประหยัดมากๆ แค่ 300 บาทเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า 300 บาทเนี่ยจะสวยและปังได้ขนาดไหนอุปกรณ์มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย ทีนี้เดี๋ยวมาดูขนตากันดีกว่าว่าเดิมอะขนตาเฮเลนเป็นแบบไหน ก็จะค่อนข้าง สั้น สั้นมาก เป็นไงคะขนตาคือค่อนข้างที่จะสั้นเลยใช่ไหมเฮเลนอะก็จะมาต่อแบบธรรมชาติ แต่ทีเนี้ยมันมีแค่ความยาวแบบแค่8 มิลนะทุกคนได้แบบไม่อยากได้สะพรึงเยอะอะอยากให้คงความแบบเอ้ยดูมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะและอุปกรณ์ของเราเลยนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือแสดง ขนตานั่นเองค่ะ นี่ อันนี้คือเป็นขนตาที่เขาเป็นเซตมาให้แล้ว แต่เฮเลนจะมายากกว่านั้น นี่ค่ะ คือมันจะเป็นแบบว่าจับช่อมาให้เลย เป็นเส้นต่อเส้น ด้วยความที่เราอยากได้ธรรมชาติใช่ไหมคะ ก็จะมาลองต่อแบบ2แบบนี้ ต่อไปนะคะก็คือตัวหนีบนั่นเอง ค่ะการที่เราจะเอาขนตาไปวางบนขนตาของเราได้นั้นก็ต้องมีเจ้าสิ่งนี้ ชิ้นต่อไปเลยที่สำคัญอีกเช่นกันก็คือกาวติดขนตานั่นเองค่ะทุกคน ต้องเลือกที่มันไม่แสบตานะคะ แล้วก็แปรงค่ะ เอาไว้แบบ แปรงขนตาให้มันเรียงกันแบบว่าสวยๆ ขั้นแรกเลยนะคะ เราก็ต้องล้างตาให้ไม่มีความมันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ดัดขนตาเลยค่ะ ให้มันงอนๆ อันนี้เฮจะทำให้ดูข้างเดียวก่อนนะคะ ดัดขนตาเสร็จแล้วเราก็มาเทกาว จริงๆเขาให้ใช้แหวนใช่ไหมแต่ว่าเฮไม่ถนัดเฮก็เลยจะเทกาวบนอันนี้แทนบนฝา ก็เขย่าก่อนนะคะกาวจะเป็นสีดำนะก็หยดลงไปสัก2หยดก่อนเพราะว่ากาวมันค่อนข้างที่จะแห้งไวนี่เฮเลนหยดไปแล้วเห็นปะนี่ แล้ววันนี้นะคะเฮเลนจะใช้แบบช่อ 3D นะคะมาเดี๋ยวเรามาลองต่อกันเลยดีกว่าช่อแรก จะเริ่มจากกลางตาไปก่อนนะคะแล้วก็ไล่ไปข้างๆทีละนิดทีละนิดค่ะ นี่นะคะขนตาเฮก็หยิบมาแล้วแล้วเฮก็จะจุ่มในนี้ ในน้ำกาวที่เราเทไว้แล้วเราก็เปิดตาขึ้น แล้วเราก็ซ้อนมันลงไปเลย นี่ ต้องมือแบบค่อนข้างจะนิ่งหน่อยนะ นี่ค่ะเห็นไหมอันแรก นี่อันแรกได้แล้วไปช่อสองเลยค่ะ นี่ช่อสองมาแล้ว ค่ะตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะมาครึ่งทางแล้วอยู่ตรงนี้แล้วทริคง่ายๆเลยเวลาต่อก็คือ ให้เราต่อชิดโคนขนตามากที่สุดแล้วก็กาวมาติดกับขนตาเราก่อนสักแป๊บหนึ่งสักประมาณ4วินาทีแล้วเราค่อยเอาแหนบออกถ้าไม่งั้นเราวางไปปุ๊บแล้วเราดึงออกมันบางทีแหนบมันอาจจะติดอยู่กับขนตามันทำให้ขนตาเราไม่ได้ติดลงไปตรงตาจริงนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะก็ค้างไว้ก่อน แล้วค่อยดึงออก แล้วก็ใช้แปรงหวีเพื่อที่จะให้กาวลากยาวไปกับขนตา ไม่จับเป็นก้อนเมื่อตอนช่อแรกๆเฮเลนแบบ ไม่ค่อยรู้ทริคใช่ไหมคะมันก็จะเป็นก้อนนิดนึง เนี่ยตรงนี้เห็นปะ เนี่ยมันก็จะแบบเป็นก้อนนิดนึง อีกนิดนึง พอต่อจากโคนไปถึงปลายเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มาดูว่าตรงไหนที่เราอยากจะเพิ่มความหนา อันนี้ของเฮเลนรู้สึกว่าตรงนี้มันจะหนาไป เฮเลนก็จะเพิ่มความหนาตรงช่วงนี้นะคะ ให้มันดูหนาแบบ balance กันนิดนึงตามความชอบของเราเลยค่ะ แล้วก็แซมไปได้เลย เย้ เสร็จแล้วค่ะ นี่เป็นไงคะ ให้ดู อันนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ติด อันนี้คือข้างที่เพิ่งติดเสร็จเมื่อกี้เลย ค่อนข้างที่จะแบบสวยอ่ะ พระเฮติดแบบชิดโคนขนตามเลยนะคะ ให้ดู นี่ เห็นปะ ให้ดูข้างๆ เป็นไงคะ ตาข้างเนี้ยดูลึกขึ้นมาเลย เพราะว่าเราแบบติดไปแล้ว อันนี้เฮใช้ความยาวของขนตาที่9 มิลเองอะ ต่อไปไม่ต้องเสียเงินเยอะแล้วค่ะ คือแค่300 บาทก็คือสวยอะ ชอบมาก เสร็จข้างหนึ่งแล้ว เดี๋ยวจะไปต่ออีกข้างหนึ่งแล้วเราจะมาดูกันว่าเอ้ยต่อเสร็จแล้วสองข้างจะแบบฟุ้งฟิ้งขึ้นขนาดไหนนะคะทุกคนเดี๋ยวมาแป๊บนึง เฮ้ เสร็จแล้วค่ะขนตาในงบเพียงแค่300 บาทเท่านั้น โอ้โหชอบก็คือรู้สึกว่าโอเคแล้วต่อไปฉันจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินเพราะว่าแบบโอ๊ยก็ทำเองได้นี่นะคะก็คือแบบฟุ้งมากอันนี้เฮเลนตอบแบบแค่ 3D นะคะ 3D ก็คือเป็นแค่ช่อแบบ3ช่อแฉกแฉกออกมาแล้วก็ความสั้นก็แค่9 มิลเท่านั้นนะคะก็จะแบบบางๆธรรมชาตินะคะตาก็จะหวานขึ้นมานิดนึงโอ้โห สุดยอดเฮ้ยทำไมภูมิใจในตัวเองอะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะชอบก็ลองไปหาซื้อแล้วก็มาลองต่อตามกันได้เลยนะคะทำตามแบบที่เฮแนะนำได้เลยค่ะรับรองว่าง่ายมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายไปแล้วนะคะ Good night ค่ะไม่ Good night สิ